โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็มีรหัสโค้ดฟรีมาแจกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นโค้ดฟรีของเว็บ VIP Store Shop นะครับทุกคน แล้วก็สำหรับลิงก์เข้าเว็บเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับผมก็จะอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับผม และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ทุกคนก็สามารถนำรหัสโค้ดฟรีนี้ไปกรอกตามได้เหมือนกันนั่นเองนะครับทุกคน และสำหรับรหัสโค้ดฟรีนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่หน้าจอนะครับ ทุกคนจะได้เอาไปกรอกตามกันถูกนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาแจกรหัสโค้ดฟรีกันเลยนะครับ ทุกคน ก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นโค้ด VIP ขีด SPNDTA 27 นะครับผมก็กรอกตามนี้ไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่กรอกเสร็จก็กดตรวจสอบไปเลยนะครับ ทุกคนก็จะได้รหัสโค้ดฟรีมานั่นเองนะครับผม และสำหรับใครที่ใส่ไม่ทันนะครับ ทุกคนก็ต้องรอติดตามคลิปหน้าอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผม โอเคนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้นะผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมมาแจกใหม่คลิปหน้านะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนบ๊ายบายครับ